MeMonster
ตอนที่ 146 มิใช่แค่ฮิริวที่ดีใจทีมซามาไฮทั้งทีมต่างก็ส่งเสียงเฮลั่นสนาม ปลุกไฟสู้กลับมาอีกครั้ง 3 เอาเปลี่ยนฝั่ง ทัตสึยะทำหน้าบูดเหมือนเพิ่งกลืนมะนาวเข้าไปขณะเดินกลับดักเอา ขอโทษที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยูตะตบไหล่เขาเบาๆพร้อมรอยยิ้ม เรานำอยู่ตั้ง9แต้มแค่รักษาจังหวะนี้ไว้ก็พอ ฉันพยักหน้าตอนนี้พวกเรากุมความได้เปรียบไว้ในมือ ทั้งที่เพิ่งจะอินนิ่งแรกเองฝั่งซามาไฮเหมือนจะเริ่มมีไฟขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะตีได้ดีแค่ไหนในอินนิ่งนี้ ฉันเดินขึ้นไปบนเนินขว้างหยิบถุงโรซินขึ้นมากลึงในมือ2-3ที ก่อนจะเริ่มวอร์มอัพด้วยการขว้างเบาๆ หลังจากขว้างไปประมาณ 12 ลูกโดยใช้แค่ 60% ของพลัง ฉันก็รู้สึกว่าร่างกายพร้อมแล้ว ผู้ตีคนแรกเดินเข้ามาในบ็อกซ์สายตาเขาเต็มไปด้วยไฟสู้จนแทบจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฉันไม่พูดอะไรมองไปทางยูตะที่ส่งสัญญาณขอให้ขว้างฟาสบอลตรงกลาง ฉันแอบยิ้มอยู่หลังโป๊กเกอร์เฟส ดูเหมือนยูตะจะไม่ได้ใจดีอย่างที่เห็นข้างนอกนะ ถ้าพวกเขาตีลูกนี้พลาดความหวังจะพลิกเกมก็จบเลย ฉันคิดในใจ ฉัน wind up ท่าที่ทำมานับพันครั้งแล้วส่งลูกพุ่งออกไปเต็มแรง เฮีย เสียงลูกเบสบอลกระทบถุงมือดังก้องไปทั่วสนาม ความเงียบนั้นปกคลุมทุกคน สไตรค์ ผู้ตีที่เมื่อกี้ยังดูมุ่งมั่น ตอนนี้หน้าถอดสีเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ฉันยกถุงมือรับลูกที่ยูตะขว้างกลับมา หัวใจสงบนิ่งเหมือนผิวน้ำในทะเลสาบ ขอโทษนะ แต่ปีนี้เราจะไปโคชิเองแล้วคว้าแชมป์มาให้ได้ โอซาก้า สู้เข้าไว้ โอซาก้า สู้เข้าไว้ เสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วสนามไดอิจิย่อตัวลงหลังโฮมเพลตปรับหน้ากากให้เข้าที่ก่อนจะหันไปมองพิชเชอร์บนเนิน แม้จะเป็นเกมแรกที่ได้เป็นแคชเชอร์ตัวจริงในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ แต่เขาไม่มีท่าทีประหม่าเลยกลับดูสงบนิ่งเหมือนเกิดมาเพื่อยืนอยู่ตรงนี้ ยาสุโอะยืนประจำที่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆรอรับสัญญาณจากแคชเชอร์ผมยาวถูกรวบเป็นหางม้าซ่อนอยู่ใต้หมวก ดูมีเสน่ห์แปลกตา ไดอิจิส่งสัญญาณขอฟาสบอลด้านใน ยาสุโอะพยักหน้ารับก่อนจะ wind up แล้วขว้างลูกออกไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว เทีย สไตรค์ ลูกดีมาก ไดอิจิขว้างลูกกลับไปรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเดิมทีเขากังวลว่ายาสุโอะอาจไม่ยอมฟังสัญญาณ แต่ผิดคาดไม่เพียงแต่จะเชื่อฟังทุกสัญญาณ การควบคุมลูกเย็นแทบไร้ที่ติ เขามองไปที่สกอร์บอร์ดแล้วได้แต่ยิ้มแห้งๆ ชิมิซุดานิ 0 โอซาก้าโทอิน 14 ตอนนี้เป็นอินนิ่งที่ 5 และทีมเขานำอยู่ถึง 14 แต้ม เห็นได้ชัดว่าฝีมือห่างกันมาก เขานำยาสุโอะขว้างเกมโนฮิตได้อย่างสมบูรณ์แบบจนถึงตอนนี้ ขอแค่เอาผู้ตีคนนี้ได้เกมก็จะจบด้วย mercy rule ถ้าทีมนำอยู่ 15 แต้มในอินนิ่ง 4 หรือ 10 แต้มในอินนิ่ง 5 ผู้ตัดสินจะยุติเกมทันทีเพื่อไม่ให้ทีมที่ตามหลังต้องอับอายมากไปกว่านี้ ไดอิจิรู้ว่าทีมตัวเองแข็งแกร่ง ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกโค้ชและการฝึกซ้อมครบครันนี่คือเสน่ห์ของการได้มาอยู่โรงเรียนเบสบอลชั้นนำในญี่ปุ่น แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า แม้จะส่งสัญญาณขว้างลูกต่อไปเขาก็อดคิดไม่ได้ว่ามีบางอย่างขาดหายไป เหมือนร่างกายแค่ทำตามหน้าที่ไปวันๆ สไตรค์สองฉันเริ่มเล่นเบสบอลเพราะอะไรนะ ความคิดเขาย้อนกลับไปตอนย้ายมาโยโกฮาม่า จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขานึกถึงรอยยิ้มของพ่อแม่ แต่ภาพเหล่านั้นก็ถูกกลบด้วยใบหน้าของพี่ชาย คนที่ช่วยดึงเขาออกจากชีวิตที่เจ็บปวด เขาได้รู้จักเบสบอลเพราะผู้ชายคนนั้น กีฬาที่เขารัก แต่เขารักเบสบอลจริงๆ หรือแค่รักเพราะได้เล่นกับเคน คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวขณะที่เกมยังดำเนินต่อไป สไตรค์สามเอาเกมจบ โอซาก้า เสียงเฮดังลั่นแฟนๆ เริ่มร้องเพลงฉลองชัยชนะ ขณะเดียวกันไดอิจิลุกขึ้นยืนรู้สึกสับสนในใจ มันตลกดีตอนฝึกซ้อมที่โอซาก้าเขาไม่เคยคิดแบบนี้เลย แม้แต่ตอนรู้ว่าเคนโกหกเขา แต่พอได้ลงสนามจริงในเกมทางการ กลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่รู้ว่าเคนเป็นยังไงบ้างนะ เขาคิดพลางมองไปไกลๆ ทำได้ดีมากมือใหม่ ยาซึโอะเดินเข้ามาหาไดอิจิที่ยังดูเหม่อลอย แล้วยื่นกำปั้นมาให้ ขอบคุณครับ รุ่นพี่ ไม่คิดว่าเอสของทีมจะทำแบบนี้ไดอิจิเลยตกใจนิดหน่อย แต่ก็รีบตั้งสติทั้งสองเดินกลับดักเอาท่ามกลางบรรยากาศคึกคักของเพื่อนร่วมทีม เปิดตัวได้สุดยอดเลยโฮมรัน3แต้มกับดับเบิลอีก2ครั้ง เพื่อนๆเข้ามารุมแสดงความยินดีชมไม่ขาดปาก แต่ไดอิจิกลับรู้สึกว่าชัยชนะนี้มันขาดอะไรบางอย่าง เหมือนมีบางอย่างผุดขึ้นในหัวเขานึกถึงเกมที่เคยเล่นกับฟูจิมิสมัยมัธยมต้น เฮ้ฉันแค่อยากบอกว่าเกมแบบนี้มันไม่สนุกเลยสักนิด คือสนุกจะสนุกไปทำไมถ้าแพ้ขอแค่ชนะก็พอแล้ว อย่างอื่นไม่สำคัญ นั่นไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆ ของนายหรอก บทสนทนาระหว่างเคนกับแคชเชอร์ของฟูจิมิในวันนั้นเหมือนจุดประกายบางอย่างในใจเขา สนุก หรือว่านี่แหละที่เกมนี้ขาดไป ใบหน้าไดอิจิหม่นลงไปชั่วครู่สมองเริ่มคิดไม่หยุด หรือว่านี่คือเหตุผลที่เคนไม่อยากมาโอซาก้า เพราะมันไม่มีความท้าทาย เขาส่ายหัวเหมือนจะปัดความคิดเหล่านั้นออกไป เคนคงไม่เงียบถ้าเป็นแบบนั้นเขาเองก็อยากเข้าโอซาก้าไม่แพ้ฉันนี่นา ตอนที่ 147 เฮลูกชายที่โอซาก้าเขาดูแลแกดีไหม เสียงร่าเริงดังมาจากปลายสายทำให้สีหน้าของไดอิจิสดใสขึ้นทันที เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องพักที่หอ ไม่อยากออกไปร่วมฉลองกับเพื่อนๆหลังจากทีมชนะรอบแรกของทัวร์นาเมนต์จังหวัด สวัสดีครับ พ่อที่นี่ก็ดูแลผมดีครับ ไดอิจิตอบแต่เสียงของเขากลับไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ หืมทำไมฟังดูหมอยๆล่ะ คริสถาม มาไม่ใช่ว่าทีมแกแพ้รอบแรกของทัวร์นาเมนต์หรอกนะ อ๋อเปล่าครับ เราชนะตั้งแต่ยกที่5เธอค่อยโล่งใจหน่อยแล้วตกลงเป็นอะไรไปล่ะ น้ำเสียงห่วงใยของพ่อทำให้ไดอิจิรู้สึกอบอุ่นขึ้นมา ตั้งแต่มาอยู่โอซาก้าเขามัวแต่โฟกัสกับการฝึกซ้อมจนลืมไปว่าตัวเองเหงา หลังจากได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวใหม่ เขาแทบลืมความรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนอยู่รอบข้าง แต่ช่วงหลายเดือนที่ต้องห่างบ้านกลับทำให้บาดแผลในใจเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้ง แค่ได้ยินเสียงของคริสก็เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากความรู้สึกเหล่านั้น เขาตัดสินใจเล่าเรื่องที่ตัวเองได้คิดระหว่างอยู่ในสนามวันนี้ให้พ่อฟัง คริสตอนเงียบๆไม่พูดแทรกจนไดอิจิพูดจบ เฮ้อ สรุปคือเกมมันง่ายเกินไปจนแกไม่สนุกใช่ไหม ไดอิจิเงียบไปนิดหนึ่งพอถูกสรุปความรู้สึกแบบนั้นก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมา ไดอิจิ แกไม่คิดว่าตัวเองกำลังเหลิงไปหน่อยหรอ น้ำเสียงของคริสเปลี่ยนไปไม่มีความอบอุ่นเหมือนเมื่อครู่ หา ไม่คิดว่าจะโดนพูดแบบนี้ไดอิจิถึงกับผงะออกห่างจากโทรศัพท์ คนมากมายทุ่มเททั้งเลือดเนื้อ เหงื่อและน้ำตาให้กับเบสบอล พวกเขายอมเสียสละชีวิตทิ้งคนที่รักไว้ข้างหลังเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองและหวังว่าสักวันจะได้เป็นนักอาชีพ คิดหรอว่าแค่ฝึกกับทีมเก่งๆไม่กี่เดือนแล้วจะมีสิทธิ์บ่นว่าเกมมันง่ายเกินไป ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น ไดอิจิพูดไม่ออก อย่าดูถูกเบสบอล ทั้งสองเงียบไปพักหนึ่งไดอิจิเคยโดนดูมาเยอะ แต่คำพูดจริงจังแต่สงบของพ่อกลับกระแทกใจยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คริสถอนหายใจเบาๆก่อนพูดต่อ ฟังดูเหมือนแกต้องหาคำตอบให้ตัวเองแล้วล่ะ ว่าทำไมถึงอยากเล่นเบสบอล เหตุผลของผมหรอ บางคนเล่นเพราะรักเบสบอล บางคนเล่นเพราะชอบการแข่งขัน บางคนก็เล่นเพื่อหวังจะเป็นอาชีพ ได้เงินได้ชื่อเสียง แกต้องหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้แกอยากเล่นกีฬาแบบนี้ ลูกมีพรสวรรค์นะ พ่อรู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเข้าไปในกรงซ้อมตีลูกแล้วว่าลูกมีแววจะไปได้ไกล แต่สุดท้ายพ่อกับแม่ก็แค่อยากให้ลูกมีความสุข ถ้าแกหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงอยากเล่นเบสบอล พ่ออยากให้กลับบ้านไปเรียนกับพี่ชายแกดีกว่าไดอิจินั่งฟังคำพูดของพ่อเงียบๆมันเหมือนกระทบใจลึกๆ เขาไม่ได้เริ่มเล่นเบสบอลเพราะรักมันเหมือนเคน เขาเริ่มเล่นเพราะเคนอยากเล่นกับเขา อยากเป็นแบตเตอรี่ที่เก่งที่สุดในประเทศ แต่ตอนนี้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ หรอเขาอยากเสียสละเวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อมาเรียนที่นี่จริงไหม แรกๆเบสบอลคือทางหนีความจริงเวลาลงสนามเขาไม่ต้องคิดถึงปัญหาที่บ้านได้สนุกกับเคนและเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำต่อจริงๆ หรอ ขณะที่ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัว บทสนทนากับเคนกลางถนนก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำ พอไหล่หายดีแล้วมาตั้งเป้าเป็นโปรด้วยกันเถอะ ลืมสัญญาแล้วนะไป NPB แล้วต่อเมเจอร์ ตุบตุบไดอิจิยกมือแตะอกรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมา สีหน้ากังวลค่อยๆจางหายกลายเป็นรอยยิ้มกว้างแทน ใช่แล้วฉันอยากเล่นกับเคน อยากไปเมเจอร์กับพี่ชาย ว่าแต่ฝากอะไรหน่อยได้ไหม เสียงพ่อขัดความคิดของไดอิจิที่เกือบลืมไปแล้วว่ายังคุยโทรศัพท์อยู่ ได้ครับพ่อ คริสเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ช่วยโทรหาคุณเคนนี่หน่อยแม่แกบ่นฉันไม่หยุดตั้งแต่รู้ว่าพวกแกไม่ได้คุยกันเลย น้ำเสียงเหมือนจะอ้อนวอน ฮ่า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 ไดอิจิหลุดหัวเราะออกมาความรู้สึกแย่ๆหายไปหมด เทนี่มันไม่ใช่เรื่องขำเลยนะ แกก็รู้ว่าแม่แกเป็นยังไง โอเคโอเค เดี๋ยวผมโทรหาเคนตอนนี้เลย เขาตอบทั้งที่ยังยิ้มไม่หุบ ค่อยโล่งใจหน่อยงั้นพ่อไปก่อนนะ ไว้คุยกันใหม่ อย่าลืมโทรหาพี่ชายแกล่ะ ไม่งั้นพ่อโดนแน่ ครับ ไม่ต้องห่วงขอบคุณนะครับท่อ ติดติดติด อ้าววางไปแล้ว ไดอิจิบ่นพลางมองหน้าจอโทรศัพท์ฝาพับ เขานั่งมองหน้าจออยู่พักหนึ่ง รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมาก ต้องโทรหาเคนแล้วสิ กลับมาแล้วครับ ฉันตะโกนบอกเดินเข้าบ้านแล้วถอดรองเท้าออก วันนี้รู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษเพราะไม่มีซ้อมเพิ่มหลังแข่ง เพิ่งกลับมาเลยรอสักครู่นะ เสียงแม่ดังมาจากในครัวทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้ แม่โผล่หน้ามายิ้มกว้างจากมุมห้อง ส่งสายตาแปลกๆมาให้ก่อนจะยื่นโทรศัพท์มาให้ฉันแล้วหายกลับเข้าไปในครัว ตอนที่ 148 สวัสดีหรอ นายเคนไม่ได้คุยกันนานเลยนะ ฉันชะงักไปทันทีที่ได้ยินเสียงปลายสาย แต่ก็พยายามทำตัวให้ปกติ ฮ่าฮ่าใช่ขอโทษทีนะที่ไม่ได้คุยกันหลังจบเกม ไม่เป็นไรหอรออกอคืนนี้นายว่างไหม เสียงผู้หญิงที่ปลายสายถามมาฟังดูเหมือนจะเกรงๆอยู่เหมือนกัน ค่ะ ฉันแทบจะสะดุ้งไม่คิดว่าจะโดนถามแบบนี้ ฉากฉันหมายถึง ฉันก็ไม่ได้มีแผนอะไรเป็นพิเศษหรอก ฉันแทบจะดึงผมตัวเองด้วยความหงุดหงิดที่ฟังดูมุ่งย่ามขนาดนี้อ้อดีแล้วหลักนั้น นายอยากมาบ้านฉันไหม คะ คราวนี้ฉันถึงกับสะดุ้งจริงจัง เกือบทำโทรศัพท์หล่นดีที่คว้าไว้ได้ทัน หมายถึงแม่ฉันฝากชวนมาทานข้าวเย็นที่บ้านน่ะ เหมือนเธอเพิ่งจะรู้ตัวว่าพูดอะไรออกไป ไอเลยรีบเสริมข้อมูลสำคัญเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นหัวใจฉันก็ยังเต้นแรงไม่หยุดอยู่ดี กำลังจะตอบอยู่แล้วเชียวก็เห็นหัวแม่โผล่มาจากหลังผนัง แอบฟังเต็มที่ ขอถามแม่ก่อนนะ ฉันพยายามพูดออกไป แต่ยังไม่ทันจบประโยคยูกิก็ชูสองนิ้วโป้งให้แบบสุดแรง เหมือนแผนทุกอย่างกำลังไปได้สวย ฉันได้แต่ถอนหายใจในใจก่อนจะตอบตกลงไปว่าจะไปบ้านไอ โอเค งั้นเจอกันที่นั่นนะ ฉันพูดพลางวางสาย อูไว้เคนนี่ของแม่มีเดทแล้ว ยูกิเดินเต้นรอบครัวหลังจากรับโทรศัพท์จากฉันไป อารมณ์ดีสุดๆ ไม่ใช่เดทซะหน่อย ก็แค่เพื่อนกัน ฉันบ่นอบรู้สึกอายชะมัด โอ้โห ลูกแม่จ๋า ความสัมพันธ์ทุกอย่างมันก็เริ่มจากเพื่อนทั้งนั้นแหละ เธอพูดพลางชี้นิ้วใส่ฉัน ดูอย่างแม่กับพ่อสิเมื่อก่อนก็ แม่ผมต้องไปเตรียมตัวแล้วนะ ฉันรีบตัดบทก่อนจะโดนลากไปฟังเรื่องราวความรักของพ่อแม่ยาวเหยียด ใช้ข้ออ้างเรื่องคืนนี้หนีออกมาได้ทัน จ้าจ้าไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวแม่เลือกชุดสวยๆให้ ยูกิไล่ฉันเข้าห้องน้ำก่อนจะเดินขึ้นไปชั้นบน ฉันมายืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำโดยไม่รู้ตัว เผลอมองหน้าตัวเองหาสิวหรือรอยอะไรแปลกๆ บ้าเอ้ย ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยก็แค่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ ถึงจะพูดว่าอยากเป็นแค่เพื่อนกับไอ แต่หัวใจกับสมองฉันดูจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ฉันถอนหายใจก่อนจะกระโดดเข้าห้องน้ำอารมณ์ปั่นป่วนไปหมด หลังอาบน้ำเสร็จฉันเดินขึ้นไปชั้นบนเห็นเสื้อผ้าถูกรีดเรียบร้อยวางไว้บนเตียง แม่ เห็นชุดที่แม่เลือกให้แล้วฉันได้ แต่กลอกตาชุดดูเป็นทางการเกินไปอีกไอ้พ่อไอเขาก็คิดว่าฉันเป็นผู้ใหญ่เกินวัยอยู่แล้ว ใส่แบบนี้ไปยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่ สุดท้ายเลยเลือกแค่เสื้อเชิ้ตขาวไว้ แล้วจับคู่กับกางเกงยีนแทน พอลงมาที่ครัวก็เจอแม่ยืนทำหน้าบึ้งรออยู่ ทำไมไม่ใส่กางเกงสวยๆที่แม่เตรียมให้ แม่ผมไปกินข้าวเย็นไม่ได้ไปสัมภาษณ์งาน ฉันตอบพลางกลอกตา เชิ้ตถ้าฟังแม่หน่อยจะหล่อมากเลยนะ มานี่มา เธอเรียกฉันไปใกล้ๆแล้วก็จัดทรงผมให้ด้วยนิ้วไม่ยอมให้ฉันบ่น โอ้ย อย่าทำเป็นเด็กไปหน่อยเลยนะฉันมองขนคิ้วที่แม่เพิ่งดึงออกมาแล้วกระพริบตาปริบๆ คิ้วฉันเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย โอเคผมไปแล้วนะ ฉันรีบวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้านก่อนที่แม่จะทำอะไรเพิ่มอีก สนุกให้เต็มที่นะ เคนนี่ทำตัวสบายๆ เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ เธอมองฉันเดินออกจากบ้านไปด้วยรอยยิ้ม โตไวจริงๆเลยนะ ขณะเดียวกันฉันก็หนีจากเงื้อมมือแม่มาได้สักที เดินเล่นบนถนนแบบชิลๆอากาศยังอุ่นอยู่แม้พระอาทิตย์จะใกล้ตกดินแล้ว บึสบึสบึส หืม ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสาย ฮัลโหล นายเคนไม่ได้คุยกันนานเลยนะ ถึงจะพูดเหมือนสายก่อนหน้านี้เป๊ะ แต่เสียงคราวนี้ทุ้มกว่ามาก เฮ้ยไอ้น้องชาย ฉันยิ้มกว้างทันที ดีใจที่ได้ยินเสียงไดอิจิหลังจากไม่ได้คุยกันนาน ว่างคุยไหม ว่างดีเดี๋ยวจะบอกให้นายทายดูว่าฉันกำลังจะไปไหน ไปบ้านผู้หญิงกินข้าวเย็น อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เวลาคุยกับเพื่อนสนิทมาตอนนี้ถึงได้รู้ว่าคิดถึงการได้คุยเล่นกับไดอิจิขนาดไหน อะไรนะ ไปบ้านผู้หญิงขอดานะต้องเป็นไอแน่ๆใช่ไหม หานายรู้ได้ไงวะ แอบตามฉันอยู่หรอ ฉันแซวกลับพลางมองรอบๆว่ามีใครแอบตามจริงไหม เปล่าฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้น เสียงขำของไดอิจิดังมา เวลาผ่านไปเร็วมาก พวกเราคุยกันยาวเหมือนเดิม เหมือนไม่เคยห่างกันไป4 เดือนคุยตั้งแต่เรื่องอาหารในหอเรื่องสาวๆในห้องเรียนยันเรื่องเบสบอล จนผ่านไปเกือบ 20 นาที ไดอิจิก็เงียบไป ฉันรู้เลยว่าเขามีอะไรอยากถามเลยไม่พูดซัดปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เคน ฉันรู้ว่านายได้ทุนที่โทอิน ฉันถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ รู้ว่ายังไงเรื่องนี้ก็ต้องถูกพูดถึงสักวัน แต่ก็ยังไม่กล้าบอกน้องชายรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากบอกเขาตอนที่เราได้เจอกันที่โคชิเอง ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกนายแต่คิดว่านายคงเข้าใจหลังจากที่พ่ออธิบายให้ฟังแล้ว ฉันพูด หาฉันไม่ได้รู้จากพ่อนะ คือแล้วนายรู้ได้ไง คราวนี้ฉันสงสัยจริงจังหรือว่าเป็นนาโอกิบอก ฉันแอบได้ยินแมวมองกับโค้ชคุยกันวันหนึ่ง เขาบอกว่าเสนอนายทุนแต่โดนปฏิเสธ นั้นหรอแล้วเขาพูดอะไรอีกไหม ฉันถามอย่างใจเย็นไม่อยากรีบอธิบาย ฉันก็เดินออกมาก่อนจะได้ยินอะไรต่อ ไดอิจิยอมรับตอนนี้พอได้ยินฉันพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ฉันถอนหายใจอีกครั้งเดินไปนั่งที่ม้านั่งในสวนสาธารณะใกล้ๆ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังหมดเลย ตอนที่ 149 ในห้องที่สว่างไสว3คนกำลังนั่งล้อมโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยกับข้าวมากมาย แต่ไม่มีใครเริ่มกินเลยเหมือนกับว่าทุกคนกำลังรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคน ตึบตึบตึบ เสียงกระทืบเท้าดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ หมอนี่มันอะไรกันนักหนาเนี่ย แทบจะทนไม่ไหวลุกพรวดขึ้นจากโต๊ะหน้าแดงด้วยความหงุดหงิด ใจเย็นสิคะ เดี๋ยวเขาก็คงมาแหละ นาโอมิพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหมือนจักรวาลจะได้ยินเสียงกริ่งประตูดังขึ้นตัดบรรยากาศตึงเครียดทันที ไอวีบลุกขึ้นบอกว่าจะไปเปิดประตูแต่พ่อของเธอกลับคิดต่าง นั่งลงเดี๋ยวพ่อไปดูเองว่าแขกไร้มารยาทคนนี้เป็นใคร พูดจบเขาก็กระทืบเท้าลงบันไดไปเปิดประตูด้วยท่าทางขึงขังแบบพ่อเจ้าสาว เขาแอบมองนิดหน่อยเมื่อเห็นกรามคมกับอกแน่นที่โผล่พ้นเสื้อเชิ้ตขาว เทสึเงยหน้าขึ้นช้าๆจนเห็นหน้าของเคน อะไรวะโตเป็นต้นไม้หรือไง ครั้งสุดท้ายที่เจอเด็กคนนี้ก็แค่ 2-3 เดือนก่อน แต่ตอนนี้ดูสูงขึ้นอีกตั้ง 7 ต่อ 8 เซนติเมตร ตัวเองก็แค่สูงปานกลางเด็กนี่เลยดูสูงลิบ ขอโทษที่มาสายครับ คุณอาโอยามะพอดีมีสายสำคัญเข้ามา ในใจเคนแอบขอบคุณทักษะ poker face สุดๆ ไม่งั้นเจอพ่อของไอเปิดประตูใส่แบบนี้คงหน้าซีดไปแล้ว เทสึนิ่งไปแป๊บก่อนจะยอมถอย เอาเบนเข้ามาสิโชคดีนะที่ลุงใจเย็น เขาขยับตัวหลบให้เคนเดินเข้าไป เคนไม่กล้าทวงชื่อเดินเข้าบ้านแล้วโดนเร่งให้ขึ้นไปข้างบนทันที เคนยินดีต้อนรับจ้าเทินนั่งเลย นาโอมิลุกขึ้นเชื้อเชิญที่เขานั่งข้างไอ ท่ามกลางสายตาไม่พอใจของพ่อเธอ ขอบคุณครับ คุณอาโอยามะขอโทษที่มาสายครับ เคนโค้งขอโทษหลายรอบ เขาสบตาไอที่ส่งยิ้มขอโทษมาให้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่างานเลี้ยงนี้ไม่ใช่ความคิดของเธอแน่ๆ พอได้นั่งลงเคนเห็นกับข้าวเต็มโต๊ะท้องร้องทันที แต่แปลกใจที่ไม่มีขนมปังหรือของอบเลย เรียกแม่ว่านาโอมิเฉยๆก็ได้นะ แม่ของไอยิ้มที่ท่าทางคล้ายแม่ของเขาตอนที่ไอไปเยี่ยมบ้าน แล้วก็ฝากบอกยูกิด้วยว่าข้าวแกงกะหรี่ที่ทำมาอร่อยมาก หรือตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ทำแกงกะหรี่ให้บ้านนี้ เคนมุง เขาหันไปมองไอด้วยสายตาสงสัย นาโอมิเห็นเลยอธิบายต่อ ตั้งแต่ส่งขนมปังไปให้วันนั้นยูกิก็มาซื้อขนมปังที่ร้านเราตลอดเลย แม่ของเธอน่ารักมาก สีหน้าเหมือนไม่มีอะไรแต่แววตานี่แอบมีอะไรบางอย่าง อย่าบอกนะ เคนนึกภาพแม่ตัวเองกับนาโอมิขึ้นมาในหัว เพิ่งจะรู้สึกว่าทั้งสองคนคล้ายกันอย่างประหลาด สองคนนี้จะจับคู่ฉันกับไอหรือเปล่าเนี่ย เขาหันไปมองไออีกที แต่ดูจากสีหน้าแล้วไอเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เจ้าแม่จิ้งจอกเจ้าเล่ห์หานั่นแม่ของเบนหรอ เท็ดสืบเหมือนเพิ่งจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ลุกขึ้นตะโกนเสียงดัง ชื่อเคนคะ KEN ไอตอบกลับด้วยความรำคาญ เอ๊ะก็พ่อพูดแบบนั้นแหละ ที่รัก กินข้าวได้แล้ว นาโอมิพูดเสียงเย็นทำเอาเท็ตสึรีบกลับไปนั่ง แล้วมื้อเย็นที่แปลกประหลาดที่สุดในชีวิตเคนก็เริ่มขึ้น อาหารอร่อยก็จริง แต่เขาต้องโดนแม่ของไอซัดไซเรื่องความรู้สึกที่มีต่อไออยู่ตลอด แค่นั้นยังไม่พอยังต้องทนรับสายตาอาฆาตจากเท็ตสึที่จ้องเขาแทบทะลุหัว ถ้าไม่มีทักษะ poker face คงไปไม่รอด ในที่สุดบทสนทนาก็วกกลับมาที่เรื่องที่เขาคุ้นเคย เบสบอล เคนไอบอกว่าตอนนี้เธอเป็นเอสของทีมแล้ว เก่งมากเลยนะ ยังอยู่แค่ปีหนึ่งเอง นาโอมิพูดพร้อมรอยยิ้ม ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก เท็ตสึแทรกขึ้นมาเหมือนเด็กขี้อิจฉา พลางเขี่ยอาหารเล่น เขาไม่สนใจสายตาดูสองคู่ที่มองมา จดจ่อกับอาหารตรงหน้า ค่ะขอบคุณครับโคนาโอมิ เคนรีบเปลี่ยนคำเรียกทันทีที่โดนจ้อง วันนี้ทีมเราชนะรอบแรกของการแข่งขันจังหวัด ถ้าชนะอีก4นัดก็จะได้ไปโคชิเองแล้วครับ ว้าวเก่งจังคิดว่ามีโอกาสแค่ไหน อย่าเพิ่งเหลิงไปนักหลักพอเจอทีมเก่าพ่อเมื่อไหร่จะไม่ง่ายแบบนี้หรอก เท็ตสึพูดอย่างภูมิใจ เคนเอียงคอสงสัยไม่คิดว่าพ่อของไอจะเคยเล่นเบสบอลสมัยมัธยม นาโอมิหัวเราะ สมัยก่อนเท็ตสึเป็นเบอร์3ของซามาไฮนะ ภูมิใจในอดีตมากถึงกับพาทีมเข้ารอบประเทศปีสุดท้ายด้วย ท้าตอนนั้นเท่มากเลยนั่นแหละที่ทำให้เราได้เจอกัน แห่แห่พ่อของไอเกาหัวเขินหลังโดนชมส่งสายตาภูมิใจมาให้เคนเหมือนอยากรู้ปฏิกิริยา พ่อคะ ไอพูดเสียงเบาดึงความสนใจกลับมา ทีมหนูเพิ่งชนะซามาไฮวันนี้เอง หา เทศกระพริบตาปริบๆเหมือนไม่เข้าใจ เคนบยักหน้า เราชนะซามาไฮตั้งแต่ยก4 สกอร์ 20-0 ครับ โอ้ย เทศสึทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างเวอร์วัง เจ็บใจสุดๆ เพราะภูมิใจในโรงเรียนเก่ามาก เคนแอบสะใจนิดๆที่โดนพ่อของไอแกล้งมาตลอดมื้อนี้ แต่ก็ไม่แสดงออก ตอนที่ 150 พรวดฮ่าฮ่าฮ่า นาโอมิหลุดหัวเราะออกมาทันทีที่ได้ยินความจริง อดกลั้นไม่ไหวต่อหน้าทุกคนที่โต๊ะ แทนที่จะโกรธเท็ตสึกลับลุกขึ้นจากพื้นแล้วยิ้มออกมาเสียอย่างนั้น มันยากจะโมโหต่อไปเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของนาโอมิ หรือแม้แต่ของไอเองก็ตาม งั้นก็แปลว่าทีมของนายมันเก่งจริงสินะ เขาว่าพลางตบหลังเคนไป 2-3 ที ฉันรีบตั้งตัวรับแรงกระแทกกลัวน่าจะฟาดจานข้าวบนโต๊ะโชคดีที่ร่างกายแข็งแรงพอจะทนแรงตกของเจ้าของร้านเบเกอรี่ได้ หลังจากเหตุการณ์เล็กๆนี้บรรยากาศที่บ้านก็ดูผ่อนคลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนเริ่มคุยกันสบายๆมากขึ้น ตรงกันข้ามกับท่าทีแข็งกร้าวภายนอก ฉันได้รู้ว่าเท็ตสึจริงๆแล้วเป็นพ่อที่ห่วงลูกมาก เพียงแต่เขาไม่ถนัดแสดงความรู้สึก โดยเฉพาะเวลาต้องแสดงความห่วงใยหรือความรัก แต่ก็ยังสัมผัสได้อยู่ดี หลังจากนั้นไม่นานฉันก็ขอบคุณทั้งสองคนที่เชิญมาทานข้าวเย็นด้วย อีกเดือนหนึ่งพ่อฉันจะกลับมาจากอเมริกา บางทีคราวหน้าพวกคุณอาจจะมาทานข้าวที่บ้านฉันบ้างก็ได้นะ ฟังดูดีจัง นาโอมิพูดพลางวางมือบนแขนสามี เท็ตสึยักหน้าเหมือนจะรับปาก แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามือที่วางอยู่บนแขนนั้นกำลังจิกเนื้อเขาอยู่ ใบหน้าไอสดใสขึ้นมาทันทีดูตื่นเต้นกับไอเดียนี้มาก เดิมทีเธอเองก็แอบกังวลกับมื้อนี้ เพราะรู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไง แต่พอผ่านช่วงอึดอัดแรกไปทุกอย่างก็สนุกกว่าที่คิด ฉันเองก็รู้สึกว่าเคนดูเป็นผู้ใหญ่ ให้เกียรติพ่อแม่ของไอและตอบคำถามต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว แม้จะไม่ได้คุยกันมากนักแค่ได้อยู่ใกล้ๆเขาก็เหมือนได้สูดอากาศสดชื่นถ้าไม่ติดที่แม่คอยส่งสายตาแปลกๆมาให้ตลอดมื้อเธอคงจะสนุกกว่านี้อีก ขอบคุณที่ให้ผมมาทานข้าวนะครับ เคนลุกขึ้นยืนแล้วโค้งให้กับนาโอมิและเทสึแสดงความขอบคุณ โอ้โห เป็นทางการจังไม่เป็นไรหรอกจ้า ถ้ามาอีกในอนาคตก็ยินดีเสมอ นาโอมิโบกมือพลางยิ้มกว้าง เทสึพยายามยิ้มเหมือนกัน แต่ดูยังไงก็ฝืนๆอ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปส่ง ไอรีบพูดขึ้นเหมือนจะหาโอกาสได้อยู่กับแขก2 ต่อ 2เฮ้เดี๋ยวก่อน โอ้ย พ่อของไอกำลังจะพูดแต่ก็โดนเล็บที่ติดแขนหยุดไว้ก่อน ไปกันเถอะเคน ไอส่งสายตาขอบคุณแม่ ฉันเลือกเดินตามไปโดยแกล้งทำเป็นไม่เห็นเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวที่เพิ่งเกิดขึ้น พอทั้งสองคนออกไปนาโอมิก็คลายมือออกจากแขนเทสึแล้วจ้องเขาเขแมนทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดด้วย ไอไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆแล้วนะ ไม่ต้องคอยห่วงขนาดนั้นก็ได้ สีหน้าเทสึดูเศร้าลงทันทีเขารู้สึกผิดปนเศร้าอยู่ในใจ เน็ตผู้หญิงที่เคยตามติดเขาเป็นเงา ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วแม้จะรู้ดีในใจแต่เขาก็ไม่อยากยอมรับ มีพ่อคนไหนบ้างที่ไม่อยากให้ลูกต้องการตัวเอง นาโอมิถอนหายใจก่อนจะโอบแขนสามีแล้วซบหัวลงไป เหมือนจะมองทะลุความคิดเขาได้แม้เขาจะไม่พูดอะไรเลยก็ตาม เราต้องถอยออกมานิดนึงแล้วคอยอยู่ข้างๆคอยสนับสนุนเธอก็พอ เทสึยักหน้าในที่สุดสีหน้าดูเหม่อลอย ทางด้านเคนกับไอทั้งคู่เดินออกมานอกบ้านลมอุ่นๆพัดผ่าน ต่างฝ่ายต่างเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่เคนจะเป็นฝ่ายพูดขึ้นแม้จะรู้สึกอึดอัดแต่สีหน้าเขาก็ไม่แสดงออกเลย ขอบคุณที่เชิญมานะฉันสนุกมาก น้ำเสียงจริงใจของเขาทำให้ไอยิ้มออกมา เคนเองก็แปลกใจที่ตัวเองสนุกกับมื้อนี้ ทั้งที่โดนพ่อแม่ไอซักถามแทบตลอด แต่ก็รู้สึกว่าได้รู้จักไอมากขึ้น แม้เธอจะพูดน้อยก็ตาม ไอได้ยินแบบนั้นใจเธอก็เต้นแรงขึ้นมามองใบหน้าหล่อๆกับกรามคมๆของเขาแล้วก็รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินในท้อง เธอไม่แน่ใจว่าคำพูดต่อไปจะออกมาจากไหน แต่เหมือนมันหลุดออกมาเอง ค่ะเคน นายคิดว่าเราจะทำแบบนี้บ่อยๆได้ไหม เคนชะงักไปนิดก่อนจะหันไปมองหน้าไอ อาจจะต้องถามพ่อเธอก่อนนะ ดูเหมือนเขาจะทนฉันได้ทีละนิดเดียวเอง เขาหัวเราะแห้งๆพลางหลบตา ไอส่ายหัวอย่างหงุดหงิด นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธออยากพูดเธอเงยหน้าขึ้นกำหมัดแน่นมีบางอย่างในใจบอกว่าถ้าไม่พูดตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีก สู้สิไอ เทีย เคนสะดุ้งรีบหันไปมองไอสิ่งแรกที่เห็นคือแก้มแดงๆของเธอที่ดูเหมือนจะเรืองแสงในแสงจันทร์อะไรเนี่ย เธอตบตัวเองหรอ เคนฉันอยากอยู่ใกล้นายนายจะยอมใช้เวลากับฉันมากกว่านี้ได้ไหม โครม จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากในบ้านทำเอาทั้งเคนกับไอตกใจ ยังไม่ทันที่เคนจะตอบไอก็หน้าแดงจัดแล้ววิ่งกลับเข้าบ้านไป ทิ้งที่เคนยืนอ้าปากค้างมองแผ่นหลังเธอ เขาเห็นเงาม่านขยับอยู่ตรงหน้าต่าง คงมีใครแอบดูอยู่แน่ๆ ได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆก่อนที่ประตูจะปิดดังปัง เคนยืนเก้ออยู่หน้าบ้านไม่แน่ใจว่าควรกลับเลยดีไหมใจเขาวุ่นวายไปหมดคำพูดของไอยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เธอสารภาพกับฉันหรอ ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา แต่ที่เด่นชัดที่สุดคือความสุข จนเขาเองก็สับสน แต่ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อประตูหน้าบ้านก็เปิดออกพร้อมกับชายร่างใหญ่เดินตรงมาทางเขา สีหน้าดูไม่ค่อยดีมือกำแน่น แย่แล้วจะมาหาเรื่องฉันหรือเปล่าเนี่ย เคนเริ่มมนแต่ก็พยายามตั้งสติเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ควรต้องโดนเล่นงาน เคนเอานี่ไป เทสึยื่นกำปั้นมาเหมือนจะต่อยท้อง เคนเกือบตั้งท่าป้องกันแล้ว แต่ชายคนนั้นก็คลายมือออกยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ หือ เคนรับมาแล้วมองดู นี่มัน อีเมลของไอหรอ พอเคนรับกระดาษไปเทสึก็ดูแก่ลงไปหลายปีในพริบตา เขาวางมือใหญ่ๆบนไหล่เคนแล้วพูดขึ้น ขอโทษนะ พูดจบก็หันหลังเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้เคนยืนมองอยู่คนเดียวอีกครั้ง จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย.